ครับเสนอข่าวที่รายงานโดยสำนักข่าว AP ในหัวข้อศาลไทยสั่งห้ามใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุม โดยตั้งข้อสังเกตว่าคำสั่งของศาลที่ออกมาทำให้การประท้วงบนถนนกลางเมืองหลวงเสมือนไม่เป็นความผิด โดยศาลแพ่งได้สั่งห้ามรัฐบาลใช้กำลังต่อผู้ชุมนุมขับไล่นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร1 วันหลังจากที่เกิดการปะทะกันระหว่างตำรวจกับผู้ชุมนุมจนทำให้มีผู้เสียชีวิต 5 คนและบาดเจ็บอีกจำนวนมาก คำสั่งของศาลทำให้นายกยิ่งลักษณ์ที่อยู่ในความยุ่งยากอยู่แล้วเหลือทางเลือกน้อยลงในการจัดการกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่ปักหลักประท้วงอยู่บนถนนหลักกลางใจเมืองหลวงเสมือนไม่เป็นความผิดเพื่อกดดันให้นายกลาออก ศาลแพ่งยังสั่งได้ว่าคำสั่งของสรส.ภายใต้พรกฉุกเฉินนั้นขัดต่อกฎหมายเพราะกระทบต่อสิทธิตามรัฐธรรมนูญของผู้ชุมนุมอาทิการห้ามชุมนุมเกิน 5 คนการเข้าไปในสถานที่บางแห่งการห้ามเข้าไปในถนนบางสายและยังห้ามใช้กำลังอีกด้วยศาลได้ยกคำร้องของฝ่ายผู้ชุมนุมที่ให้ยกเลิกประกาศใช้พรกฉุกเฉินโดยระบุว่าเป็นอำนาจของฝ่ายบริหารจากการที่ครม.ยิ่งลักษณ์ได้ประกาศใช้พรกฉุกเฉินเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหลังจากผู้ชุมนุมขู่ปิดกรุงเทพมหานครด้วยการปิดทางแยกหลักและยึดทำเนียบรัฐบาล รัฐบาลยิ่งลักษณ์ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากประชาชนในชนบททางเหนือของประเทศได้หลีกเลี่ยงที่จะใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุมเพื่อป้องกันไม่ให้กองทัพเข้าแทรกแซงประเทศไทยได้รับความเสียหายจากความไม่สงบทางการเมืองนับจากปี 2549 เมื่อกองทัพทำรัฐประหาร